ใครที่อยากเข้ามาเล่นด้วย ดูชื่อเซิร์ฟ ดูชื่อห้อง เข้ามาตามนี้ หาไม่เจอตั้งเอ่อฟิลเตอร์ให้หาตามทางซ้าย ระดับ hard ความยาว สิบ wave Survivor Mode เอกวีก็เข้ามาเลย นี่ก็รอผู้โชคดีสามคน วันนี้อากาศร้อนนะ
ร้อนดิร้อนมาก
อืม คือแบบอยากจะย้ายคอมเราอะไปอยู่ในห้องน้ำอะ
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ช็อตอีกอะ
คือแบบอยากจะแบบนั่งนั่งอยู่ในอ่างกุชชี่อะแล้วก็แบบอาบแช่น้ำแล้วก็เล่นเกมไปด้วย
นะ ก็แช่ในโอ่งไปก่อนแล้วกัน
ความหล่อนไปดีก็
พอถึง
บาย
ถึงหน้าร้อนทีไรนี่คืออารมณ์แบบว่าอยากจะแบบอยากแช่น้ำตลอดเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน
นี่ไงบอกก็ทำแบบนี้ดิเอาน้ำแข็งไปไว้ในเครื่องอะ
หืม
เอาน้ำแข็งไปไว้ในเครื่องอะ
เอาไว้ในเคสอะนะ
พอเครื่องมันพัดลมเป่าเออพอพัดลมเป่ามันจะได้เย็นไง
อ๋อพัดลมเป่าจะได้เย็นมีมีอะไรต่อไหมมีอะไรต่อไหมวิ
จะเย็นเย็นแล้วหลังจากนั้นมาคอมก็พังเลย
ไม่มี
คอมแม่งชื้น
ติดชื้น
เพื่ออะไร